สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ นางแมนำความฝันของคนอื่นมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ เป็นความฝันต้นงวด เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันถึงบ้านสองครั้ง ครั้งแรกฝันว่าป้าที่เสียแล้วนำของมาให้ จากนั้นฝันอีกว่าที่บ้านมีงานคนมาเยอะมาก บ้านเลขที่ 101 คุณป้าที่ฝันถึงเสียชีวิตเมื่ออายุ 80 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ากลับไปที่บ้านของคุณแม่ แล้วมีคนเอาเงินมาให้ บอกว่าถูกลอตเตอรี่ บ้านที่ฝันถึงเลขที่ 65 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นพี่สาวเขายิ้มให้ ซึ่งพี่สาวที่ฝันถึงเขาเสียชีวิตแล้วเมื่ออายุ 46 ปี ท่านผู้ฝันบอกเพิ่มเติม ปีนี้ท่านอายุ 46 ปีอีกด้วย ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าลูกชายขับรถ ท่านจึงบอกให้เขาเหยียบเบรก แต่เขากลับเหยียบผิดไปเหยียบที่คันเร่ง รถที่ลูกชายขับในฝันทะเบียน 2.2236 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้กินอะไรเยอะแยะ มีลูกชิ้นฮอทดอก ได้กินกับเพื่อนหลายคน อยู่ที่บ้านเลขที่ 164 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารถยนต์คนอื่นเกิดระเบิดและไฟไหม้ อยู่ที่กระท่อมปลายนาของตัวเอง ในฝันไม่เห็นทะเบียนรถ ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านผู้ฝันใช้รถทะเบียน 9474 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองซื้อผิวส้ม เห็นมีราคาเขียนติดไว้ 25 และ 40 บาท ผู้ฝันจึงเลือกซื้ออันละ 25 บาท ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าลอตเตอรี่ที่ออกในฝันน่าจะเป็น 873025 หรือว่า 378025 ในฝันท่านผู้ฝันยังถูกลอตเตอรี่เลขท้ายหมายเลข 025 อีกด้วย ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นเด็กผู้ชาย เขาชี้ไปที่ผนัง ในฝันท่านเห็นเป็นตัวเลขใหญ่มาก หมายเลข 398 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าเห็นคนถูกลอตเตอรี่ได้เงินเยอะมาก ตัวเลขที่เขาถูกน่าจะเป็น 71 ซึ่งในฝันตัวเลขท้ายลอตเตอรี่ที่ออกรางวัลที่ 1 ผู้ฝันจำได้ไม่ค่อยชัด น่าจะเป็น 571 หรือว่า 871 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองขับรถยนต์ตกเหว ซึ่งความจริงแล้วท่านขับรถไม่เป็น รถที่ฝันถึงทะเบียน 6911 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารถไฟไหม้ ในฝันท่านเห็นล้อรถไหม้แบนเหมือนจริงมากเลย รถที่ฝันถึงทะเบียน 7799 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงมีสองความฝัน ฝันลักษณะคล้ายกัน ฝันแรกฝันว่าท่องตัวเลข 56556 ซ้ำๆในฝัน ต่อจากนั้นอีกคืนต่อมา ฝันว่าท่องตัวเลข 5676 5675 ท่องตัวเลขแบบนี้ซ้ำๆทั้งคืนเลย ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้ไปที่บ้านเลขที่ 81 เห็นเขาเตรียมจัดงานใหญ่โตมากเลย เพื่อทำบุญครบรอบ 40 วันให้กับคุณแม่ แต่ความจริงแล้วบ้านที่ท่านฝันถึงเลขที่ 30/112 ความจริงเขากำลังเตรียมงานจะทำบุญครบรอบ 40 วันให้คุณแม่ ซึ่งท่านเสียชีวิตเมื่ออายุ 81 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองมองขึ้นไปที่เพดาน เห็นมีตัวเลขตัวใหญ่สีแดง คือ 251 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าขับรถไปกับเพื่อน ทั้งๆที่ขับรถไม่เป็น รถที่ฝันถึงทะเบียน 4099 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าลอตเตอรี่ที่ออกในฝันเป็นหมายเลข 6119 ในฝันท่านยังถูกหมายเลขท้ายของลอตเตอรี่อีกด้วย ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าขับรถยนต์ไปกัน 3 คนพ่อแม่ลูก ไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วมีรถพ่วงวิ่งมาตัดหน้ารถ รถของท่านชนกับรถ10 ล้อ ลักษณะเหมือนจริงมากจนท่านผู้ฝันสะดุ้งตกใจตื่น รถที่ฝันถึงทะเบียน 9142 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าตัวเองได้เขียนตัวเลข และได้พูดบอกว่าลอตเตอรี่ออกแล้ว 116 ต่อไปจะเป็นหมายเลข 779 และอีกครั้งต่อไปลอตเตอรี่จะออกหมายเลข 114 ซึ่งในฝันท่านเขียนเป็นตัวเลขสีขาวเรียงกัน 3 ชุด ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารถกุญแจมอเตอร์ไซค์หาย หาไม่เจอ รถของท่านไม่มีกุญแจรถ ทะเบียนรถที่ฝันถึงคือ 174 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นตัวเลขสีแดงลอยอยู่บนท้องฟ้า หมายเลข 611 ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ที่นางแม่ได้เล่าค่ะ ผู้หญิงฝันว่าได้ยินเสียงคนตะโกนบอกตัวเลข 1944 ในฝันยังเห็นเขายืนและยิ้มให้อีกด้วย แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่นำมาเสนอนะคะ ขอให้อยู่ดีมีสุขทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ